สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์นี่นะคะ ดูเดี๋ยวจิ้มให้ดูสโลว์มากเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเสียเราห้ามจิ้มเสียงดังนะคะ เพราะอันนี้แอบเล่นค่ะ ซื้อเพื่อนมานะคะ แล้วก็เอามาปรุงเอง ปรุงใหม่ เป็นสีเนี่ย จากที่ซื้อมาเป็นสีแดง ไม่เชื่อไปดูใน ไอ จี เราเลยค่ะ ไอ จี เราไปดูใน ไอ จี เรา P P underscore O underscore W P underscore เอาใหม่นะคะ เอาใหม่หมดเลย P underscore O underscore Y แล้วก็เว้น แล้วก็ C H A N A K A N นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอไปนะคะ เพราะบ้านข้างๆเล่นอะไรกันไม่รู้ โอ้ยคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย